ออกแล้วครับ นี่ปลด เรือลำนี้เทียบเสร็จแล้วครับ นี่ดู ลงบูมใส่เลยนะครับ <laughs> ไม่รอ ไปลุ่มเวลาแล้วครับเรือเทียบปุ๊บนี่จัดการเลยครับเพราะเพราะอย่างนั้นเดี๋ยวไม่ทันนะครับ เรือมีเวลากำหนดนะครับในการเข้าเทียบและทำเรือฮะ ไม่ใช่ว่าอ๋อตามไปเรื่อยๆก็ได้เดี๋ยวโดน ไปได้ยากครับเขาอาจจะโดน เสียค่าปรุงค่าปรับอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้ามาถึงปุ๊บก็ต้อง รีบเลยครับ เนี่ยครับลำที่สอง ต่อจากลำเมื่อกี้ฮะลำเมื่อกี้ไปแล้วครับ เรียกว่าเรือทักหรือว่าเรือลากจูง เอาไว้ดันและลากเรือสินค้าขนาดใหญ่นะครับ เอามาฝากให้เพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าลำหน้ามีลำไหนเข้ามาต่อนะฮะเอามาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับ เพียวสตอรี่เพียวฮะ จะเจอกันครับผม